พนมมือเป็นบัวตั้งวาจานังออกนอบกา ถามข้าวพวกพี่น้องผู้มาจ้องถลับฟัง จงสุขขังสุขขีมั่งมีเงินใจ แฟนผู้ฟังเจ้าผมไหวเป็นคุณชายผู้รูปหล่อ พร้อมยิ่งใหญ่กับมีพอ ซื้อภาคภูมิไผกะหูดังเท่าทั่วอำเภอ ซื้อภาคภูมิเด้อ บ่เป็นบักภาคเด้อ
ส่วนผมนี่คือบักไก่สุดรอกันแล้วกันล่ะ
ส่วนผมกับแม็กนวพลคนหล่อ
ส่วนผมกับไซมอนโคตรหล่อ
ส่วนหนูกับน้องเชอรี่คนสวยค่ะพี่
เฮ้ย
ยังพี่
เชอรี่จังไดอยู่นี่
เอ้าปีใบแล้วก็ต้องเป็นผู้ยิ่ง
ฮะ
ปีไม่แล้วก็ต้องเป็นผู้ยิ่ง
มึงเป็นผู้ยิ่ง
แมน
ผู้ใดเป็นผู้เล่ง
บักลิโอ
มันคนละยิ่งดอกเว้ยลูกพี่
คนละเล่งอุ้ย คนละยิ่งพี่
ส่วนผมกับเอกตาคนรอรอและกับวัยรุ่นก็ลงพี่ภาคภูมิ
หัวหาพองบ่ อุบท่านได้เท่าจะมาบอกประชดฉันที่สำคัญเจ้าของบ่ได้รอป่านนั้น เบิ้งสังขารแต่ละคนนั้นป่านแมงมันตอมฉี่
บอกครับเท
กูนี่นะ น่าคือจังพระเอกเกาหลียังไม่เห็นยองเจ้าของเลย
เกาหลีเกาหลีโอ้
เอาตอนลูกพี่ไปเฮ็ดนาอยู่เมืองเกาหลีผู้ใดเว้ยมึงรู้ป่าวว่าคุณหมอเอารูปผู้ใดตั้งไปข้างเตียงเป็นเอฟเฟรนนะนะ
ลูกผู้ใดครับลูกพี่
รูปแจ็คสันหวัง
โอ้ย แจ็คสันหวัง
ไอ้เกาหลีหมดแล้วเนาะ
กลับขึ้นมาคือเขาจากเม็ดป่ะครับบัดนี้ลูก
ครับคือมาส่องกระจกแล้วกูเป็นลูกศึกสิ้นหวังจะไหนบูฮามานี่ กูจะไปไม่ปีนาให้เขาเล่มนากูอีกเครื่องนึงอยู่
เง่าขาดหลาดคือเก่าเหรอเพียรมาก
เงากระเง่าได้พอดีเด้ <laughs> สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
ลูกเอ้ย ไผเห็นไผกระย่องลูกของพ่อเสียเพชรมีที่เด็ดหลายแนวเก่งในความเว้าต่อไปภาคภูมิต้องได้เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนเลยแม่นบ่เฒ่า
แม่นละเท่าเอ้ยพ่อลูกตกจากท้องก็กระเสือลูกมีบุญ มันต้องคุณสมใจเฮาซอยการงานใด จนว่าคอยตั้งเสื้อให้ว่าลูกภาคคนละเท่า
ภาคภูมิครับแม่
โอ้โอ้ภาคภูมิ
โอ้ย
ภาคภูมิเอ้ยมื้อนี้ในภาคภูมิน่ะไปเก็บเงินคาแผงในตลาดนะลูกนะ ถ้าแม่ค้าพ่อค้าบักแต่มันตุกติกละก็ไล่มันไปหนีไปขายอยู่ข้างทางเข้าใจบ่ลูก
จงสบายใจได้มันบ่เป็นปัญหาไผบ่ต้องเวลาภาคภูมิสิน้ำจี้อ่ะ ซุ้มแม่ค้าแม่ขาย ที่ท่าใจทาแผงตลาดนะต่อแถวเลี้ยงคิ้วกันเข้ามาเร็ว
เปลวเอ้ยลูก
ค่ะแม่
เตรียมตัวเฉิดฉายเป็นคุณนายตลาดได้แล้วลูกหันไปเบิ่งดู คุณภาคภูมิลูกชายเจ้าของตลาด ทั้งหล่อทั้งรวย ลูกสาวแม่แสนสวยรีบไปตีสนิทจีบเอามาเป็นแฟนแล้วรวมรัดเอาเป็นผัวเข้าใจบ่ลูก
ปาดปาดปาด ไอ้ภาคภูมิแล้วก็รอคักให้
พากันติดดู
สูงยาวขาวคอหล่อน
สองเดือนสามเดือนก็มาจ่ายเงิน
ขาได้แบนครูสอนของเด็ดแห่เนี่ยนอน แต่ว่าเปียวจะเข้าไปหาพ่อจังไหนดี เปียวบอกคอยอะแม่แม่
โอ้ยเปลวลูก มึงมังโง่เดแม่มึงแต่นะ มึงกะทำท่าข้องติดลม มือคุบแสมมันเบาๆ เนียงเบาๆ บายเบาๆ ให้มันมีอารมณ์ร่วมธนาตะเปลวลูก
พ่อ
จ๋าลูก
คือซ้ำซองแท้
บอกกันที่หนึ่งแล้วนะลูก
เท่าเทพ เจ้าว่าแบบนี้แสดงว่าเจ้านี่เป็นกระเทยที่ชอบชอบมาก่อนแล้วจังมาเอาข่อยเป็นเมีย
โอ้
เฮ้ย
ย
กินหลังแหวนจากบาทอยู่
เสียงแสบแก้วหูให้เว้ย เขามาจ่ายเงิน
แม่จ๋า ตามแผนตามแผนเลยเนาะแม่เนาะ เฮียค่ะ สวัสดีปีใหม่ครับโอ้
โอ้
โอ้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 
ย โอ้ย
อ๋อ
ยังไม่ปากข้าผำกูแล้วหามงเลย
เปียวขอโทษเมื่อกี้เปียวฟาวเกินไปนะเฮีย
เอ๊จะได้พุ่งเขามาจังสั่นเว้ยอ๋อ บาท ไก่เขต แม่ค้าขาย ของอยุตลาดของเขาน่ะมีคนผู้จบผู้งามครับปานนี้อยู่บ่เขต
เฮียน่ะ อย่ามาหลอกให้เปียวเขินสุกมาเปียวงามวงไหนสาวมาตามมานะ
เราไม่ได้หมายถึงเธอนี่เดี๋ยวนี้ไหมเราหมายถึงผู้หญิงคนนั้นเว้ย
หวาน
โอ้ยมาหลงจากของแต่น้อหามึงเลย มา